สวัสดีนะคะ ทักทายนะคะเพื่อนๆ ทานข้าวด้วยกันไหมคะ น้ำพริกหนุ่มนะคะ อร่อยเวอร์สูตรมาดามเองนะคะ ต้มหน่อไม้ด้วยค่ะ หน่อไม้แล้วก็ผักถั่วนะคะ กินทานแซ่บๆพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเด้อข้าวสวยนะคะ วันนี้ข้าวสวยนะคะ แล้วก็คนก็สวยนะคะ อืม <laughs> มาพี่น้องเอ้ยมากินข้าวนำกัน โอ้ย กินข้าวก่อนวันนี้จะเดินออกกำลังกายนะคะ วันนี้จะไปห้างนะคะ จะไปห้างนะคะ เดิน อืมแซ่บ แซ่บพี่น้องกินข้าวยังก็แซ่บพี่น้องเอ้ยตำหมัก ตำปลาแดกพี่น้องตำบักพริกดิบ อืม อืมแซ่บพี่น้อง แซ่บนะ แซ่บปลาแดก ผักสดๆพี่น้องแซ่บนะ อืม อืม แซ่บ ทานด้วยกันไหมคะ แซ่บเวอร์นะคะแซ่บเวอร์นะคะ ลูกชิ้นพี่น้องเอ้ยลูกชิ้น <laughs> กินผู้เดียวแซ่บผู้เดียวพี่น้องเอ้ย เจียมลูกกินลูกชิ้นกับปลาแดกพี่น้องเอ้ย นาข่อยมักปลาแดกปลาแดกพี่น้อง อืม หมูอ่อนพี่น้องกระดูกหมูอ่อนนะคะ กินยังไงพี่น้อง กระดูกหมูอ่อนต้มจืดมาต้มน้ำซุปเมื่อวานนะคะต้มก๋วยเตี๋ยว อืมกระดูกอ่อนอ่อน กระดูกหมูไว้ออกก่อนเพื่อนๆ หมายอ่อนอ่อนแซ่บเลย มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวเช้าเด้อพี่น้อง มาดามจะกินอิ่มๆแล้วมาดามจะไปห้างนะคะ ไปห้าง ไปซื้อกับข้าวเด้อพี่น้องไปซื้ออาหารนะคะแต่จะเดินไปนะคะ ออกร่างกายพี่น้องเดินเอา วันนี้ไม่นั่งรถนะคะจะเดินนะคะ เดินไปถ่ายวิดีโอไปเรื่อยเปื่อยเด้อพี่น้องเด้อ สิถ่ายวิดีโอให้หมู่เจ้าเบิ่ง ปกติกินแต่ข้าวเหนียวพี่น้องมื้อนี้หุงข้าวเจ้าเดี๋ยวต้องกินมันเบิด ข้าวเจ้าแซ่บแซ่บ พี่น้องขอกินข้าวแซ่บแซ่บ กินหยังก็แซ่บเบิดพี่น้องข้อยก็ได้ ทอดไข่ที่แซ่บคักแม่พี่น้อง พริกหนุ่ม ตำแจ่วพริกหยวกพี่น้อง ชิ้นปลานะคะ กิมแจ่วแกิมแจ่วปลาแดก ก็แซ่บนะ ก้างพี่น้องเอ้ย กินง่ายๆอยู่ง่ายพี่น้องข่อยชีวิตชีวิตข่อยง่ายๆ ข่อยบ่เฮ็ดมันยุ่งยากพี่น้อง อยู่แบบง่ายๆกินง่ายๆพี่น้อง ข่อยติดดินพี่น้องเอ้ย มาดามเกษียณ มาดามเกษียณมาดามจะไปอยู่ประเทศไทยพี่น้อง ไปอยู่สตึกนะคะ ไปหาปลูกผักปลูกหญ้าสตึกกินพี่น้อง อืม กินข้าวเบิดนี่ก็ ย่างไปฮอดห้างจักพี่น้อง พี่น้องอยู่ต่างประเทศพี่น้อง เฮาเฮาต้องเฮ็ดตัวมันง่าย มันก็จะเอาตัวรอดพี่น้อง ลางเที่ยเฮาก็ อันใดประหยัดได้ก็ประหยัดอันใดอยากซื้อก็ซื้อพี่น้อง เฮาต้องเบิ่งเงินในกระเป๋าเฮา อันใดซื้อบ่ได้ก็บ่ต้องซื้อมันพี่น้อง ย่างไปหาเล่นห้างบางทีก็ย่างเบิ่งย่างเล่นซื่อพี่น้องบ่ซื้อก็มี ย่างไปหาเล่น ไปหาถ่ายวิดีโอ ลางเทื่อเราย่างไปพ้อของถูกเราก็ฟุกไป หมูต้มก๋วยเตี๋ยวต้มจืด อิ่มเลยแบบนี้เอ้ย แซ่บหลาย แจ่วสึกแซ่บพี่น้องเอ้ย นี่ผักหลาย อิ่มเลยพี่น้องเอ้ยบ่ให้นี่สิเบิด อืม ปาด ปาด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  อืม พี่น้องเอ้ย ข้าวจานมันสิเบิดครับ อืมเบิดอีหลีพี่น้อง เก่งครับ เบิดแล้วพี่น้อง อืม กลางครับข้อข่อยพี่น้อง อย่างน้อกัดปากของ แซ่บได้พี่น้องแก้วแซ่บได้ นี่ก็ก็สวยนะคะ ปากพี่น้องปากสดๆแซ่บเลย โอ้ หมดแล้วนะคะ เบิดแล้วได้พี่น้อง อิ่มแล้วนะคะพี่น้องเอ้ย ฮึบฮึบฮึบ ได้เวลาจะเดินออกทางเดินทางแล้วนะคะ โอ้ กัดลิ้นตะของพี่น้องเอ้ย อืม อืม กัดศพเจ้าของพี่น้องเอ้ย เอ้ยโฉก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  ได้ข้าวได้เรื่องได้เล่าดีๆได้พี่น้อง โฉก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 ได้ข้าวดีๆนะคะกัดลิ้นตะของพี่น้องเอ้ย ได้ข้าวทางไกลดีๆนะคะหอดลูกหอดหลานดิบัด เออ กินข้าวสิบห้านาทีพี่น้อง อืมค่ะกินอย่างเร็วกินอย่างสวบสวบพี่น้อง กินอย่างเร็วพี่น้อง ใช้เวลาแค่สิบสองนาทีก็อิ่มตัวเนาะ บ่เคยสังเกตของจักเทื่อ แสดงว่า กินข้าวแค่สิบสองนาทีก็อิ่มแล้วพี่น้องผักเก็บไปอีกพี่น้องเอ้ย ผักเก็บไปอีกนะคะ ถั่วก่อนพี่น้อง เก็บถั่วไปก่อนนะคะ เก็บถั่วไว้ อันนี้ก็เอาไว้จะต้มจืดพี่น้อง หายากนะคะ บ่ถิ่มจ้าอย่างพี่น้องหากมันก็เอาไว้จะต้มมาม่า หากมันแต่เอาไว้ต้มซุปต้มมาม่านะคะต้มกระดูกหมูพี่น้อง มีดไว้นะคะ โอ้ย นี่แกงไตปลานะคะ เอาไว้แกงไตปลาพี่น้องหน่อไม้มันหายากมันแพง มื้อนี้สิไปหาเบิ่งไตปลานะคะ สิเข้าในเมืองพี่น้อง สิเข้าสั่งปลาสั่งไตปลาไว้พี่น้อง สิไปเอาแกงไตปลาแต่มาใส่ คิดอยากมะเขือก็มีแกงไตปลาก็มีมะอือก็มีพี่น้อง โอเคแล้วนะคะ ฮึบฮึบฮึบ นะคะ อิ่มแล้วเด้อพี่น้อง ไม่ได้เห็นหน้าเดี๋ยวพา เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างนอกพี่น้อง มาดามอิ่มแล้วนะคะ มีแต่กับข้าวเต็มเฮียนเต็มซ่านอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะคะ จะพาไป ถ่าย ถ่าย วิวข้างนอกนะคะ อืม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  โอ้ยไปไป ไปไป พี่น้อง เดี๋ยวพาไปดูเบื้องวิวข้างนอกพี่น้อง นะคะ บรรยากาศ วันนี้มีแดดออกเด้อพี่น้อง จดหมายมานะคะ ฮึบ เนี่ยว้ายหนาว อากาศเย็นอยู่ต้นพี่น้องเอ้ย โอ้บ่ไหวพี่น้องอากาศมันเย็นนะคะ ขึ้นบ้านก่อนดีกว่า มีจดหมายมาหาคุณป้านะคะ ว่าจะเดินไปห้างนะคะ สงสัยต้องใส่เสื้อผ้าหนากว่านี้พี่น้อง ใส่เสื้อผ้าเอวลอยบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย ว่าจะไปห้างนะคะ รักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทย โอเคพี่น้องแดดเด้อพี่น้อง บ่เห็นหงหรอกพี่น้องเอ้ย วันนี้จะไปห้างเจอกันที่ห้างนะคะน้องๆน้องๆเจอกันที่ห้างนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆกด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 ติดตามมาดามด้วยนะคะน้องๆขอบคุณนะคะ เอฟ ซี เข้ามาใหม่นะคะขอบคุณนะคะ กดติดตามมาดามWanลันลาสารคาม อินโนเวนะคะ อืม อิ่มแล้วพี่น้องไปใส่เสื้อผ้าไหมกันพี่น้อง เอวลอยมันอากาศมันเย็น บ๊ายบาย